วันนี้นะคะเราก็จะมาทำไอติมผัดกันนะคะ
ว้าวดูสิ
พี่เค
มันใช้จริงได้ไหมลูก
ใช้จริงได้ค่ะ พี่เคทนะคะ อยากได้มากแล้วแม่พี่เคทนะคะ ก็ซื้อมาให้นะคะนี่ค่ะ
นี่
แล้ววันนี้เราจะมาทำรสอะไรคะ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อโยเกิร์ตสตรอเบอรี่เหรอคะลูก
ใช่ค่ะ
เรามาดูกันนะคะว่า
มันจะสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดนั่นก่อนนะคะแล้วเราอาจจะไปเอาแช่ข้างในนะคะ
<laughs> อุ้ยไม่มีของ
อ้าวไม่มี เราแช่แล้วตั้งนาน
เพราะว่าแม่เอาไปแช่แล้วตั้งแต่เมื่อเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะเขาจะบอกวิธีนะคะว่าอันดับแรกเราก็
คว่ำ
คว่ำนะคะตอนแรกแม่พี่เคททำไงคะ
คว่ำแช่ไว้ หงาย
หงายค่ะ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ลูก
แล้วก็เทอันนี้ไป
เท โยเกิร์ตลงไป
แล้วก็ขูด
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะพี่เคส
ใช่ค่ะพี่เคทเห็นแบบอยากกินแบบบ่อยมากเพราะมันหายากอยู่เนาะ
ใช่ โอเค เดี๋ยวเราไปเอากระทะมาทำกันเลยนะคะ
นี่ค่ะนี่เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ
อุ้ยอุ้ย โอเคโอเคโอเคค่ะ ว้าว
อันนี้นะคะคือ
อันนี้คือ
ให้ม้วนค่ะเวลาเรามันไม่ได้แล้วก็ทำม้วนเอาใช่ค่ะแล้วก็สับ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 อันนี้นะคะเขาให้เป็นรูปๆเพื่อทำเป็น
จริงเหรอ ปั๊มเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อื
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเอา
ม
กระทะของเรามาเลย นี่นะคะกระทะของเรามาแล้วเย็นมาก
เย็นมาก ข้างในแข็งมาก นี
เราจะ
่
รีบใส่เลยแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวพี่จะทำเลยนะคะ
เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ
ค่อยๆลูก ให้หนูทำเป็นเหรอลูก เฮ้ย ดูสิมันจะแข็งไหม ดูสิว่ามันจะแข็งไหม ทำยังไงลูก อุ้ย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 
เริ่มแข็งแล้วค่ะ
สับก่อน สับผลไม้ก่อน สับสตรอเบอรี่ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผัดไปเรื่อยๆ เริ่มแข็งแล้วใช่ไหมลูก
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันเจ๋งอ่ะ คือมันดีอ่ะ คือแม่อยากเล่นมากอ่ะ เดี๋ยวใส่อีกลูก ใส่
ใช่ค่ะเพราะว่ามันน้อยไปนะคะ
น้อยไปนะคะ ใส่หมดเลย
อะไรคะ
หมดไปเลย โอเค สับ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 
ซับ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 พี่เคทอยากกินรสนี้พอดีเลย
ดูสิ ดูสิว่ามันจะสำเร็จไหม พี่เคจะทำเป็นไหม เหมือนเราไปซื้อเขากินไหมนะ
ใช่พี่เคทเคยกินแค่ครั้งเดียวเอง
ใช่ เพราะว่ามันหากินยากเหมือนกัน
ใช่มันต้องไปพวกห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ พี่เคกำลังสับนะคะ สับให้ละเอียด สับเลย มีความแบบว่า สนุกมาก โอ้ยโอ้ย ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆ จะเป็นไหม จะเป็นไหม จะเป็นไอติมหรือว่าจะเละ <laughs> คอยติดตามดูนะคะเพื่อนๆ ตื่นเต้นมาก เอ้ย <laughs> หมดยังละเอียดยังลูก สับอีกลูก สับอีก โอเค พี่เคทปาดเลยค่ะ ปาดแผ่เลยค่ะ แผ่ แผ่ ถูกต้องลูก ทำตามเขานะลูก <laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ว่าดูซิว่า
จะสำเร็จหรือเปล่า
ใช่ อุ้ย ต้องรอมันแข็งเซ็ตตัวอีกนะคะลูก เกลี่ยให้ทั่วให้แบบเท่าๆกันนะลูก นั่นแหละ ค่อยๆ ค่อยๆปาดไปลูก นั่นแหละ เก่งมาก เหมือนเราต้องทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันแข็งตัว มันจะไม่เหมือนเครื่องใหญ่นะคะ ที่เขาทำกันเห็นไหมลูก แป๊บเดียวมันก็
แข็งแล้วเพราะว่านะมันใช้เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ รอนะคะ รอก่อนนะคะ โอ้ย รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง เฮ้ย
โอเคนะคะพี่ก็รอมาหลายนาทีเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ
นี่ เดี๋ยวพี่เคทลองกรีดสิลูก แล้วเราจะม้วนได้ไหมลองดูนะคะ อุ้ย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 จะเฟลหรือว่าจะ <laughs> เนอะ เอาเลยเหรอลูก อุ้ย ได้ไหมเนี่ย ตื่นเต้นน่ะ เฮ้ย ค่อยๆลูก เฮ้ย
เราต้องมีตัวช่วยนะคะ
จริงเหรอ เอาเลยลูก ม้วนสิลูก ม้วนได้ไหม เฮ้ย มันไม่เป็นนะพี่เคท
คือมันไม่เป็นนะคะ
มันไม่แข็งให้หนูอะลูก คืออะไร เฮ้ย
นะคิดอีกลองกลิ่นนิดนึงนะคะ
มันเฟลนะคะ สรุปว่า มันไม่แข็งให้พี่เคทนะลูก ฮะ เฮ้ย เกือบได้แล้ว เอ้ย
คือ
หรือมันหนาไปพี่เคท
หรือเปล่าคะ
ลองยียีใหม่สิลูก ลองยียีใหม่สิ
เราจะเอาอันนี้ที่เหลือนะคะ
มันไม่เซ็ตตัวให้เลยอ่ะ หรือเราแช่น้อยไป ใช่ไหมคะ
เราน่าจะแช่กระทะน้อยไปนะคะ
โอ้แต่ก็นานแล้วนะลูก
ใช่
เฮ้ย พี่เคทดูหน้าดิ เออ ร้องไห้เลย
เดี๋ยวพี่แค่ขอลองทำนิดนึงนะคะ
แม่ว่าความเย็นมันยังไม่ได้เนอะน้องเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ไอที่มันเป็นสตรอเบอรี่มันยังไม่ค่อยละเอียดเลยค่ะ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยว เอาไว้เราทำรอบหน้าเอาใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ครั้งแรกนะคะ
โอเคนะคะพี่เคก็ต้องขอไปกินโยเกิร์ตแบบธรรมดานะคะ ต้องไม่ใช่ไอติมผัดนะคะ
มันยังไม่ใช่นะคะมันยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวแก้ตัวใหม่
พี่เคเห็นทางเขาทำอย่างเงี้ยนะคะแบบมันได้เลยอะ
แม่ว่าความเย็นกระทะยังไม่พอเนาะ
ใช่ค่ะมันยังมีน้ำได้ยินน้ำไหม นั่นแหละค่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะอ้อแต่ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากให้พี่เคทำไอติมผัดรสอะไรอีกนะคะอย่าลืมบอกพี่เคทได้นะคะใต้วิดีโอนี้ได้เลยพี่เคก็ต้องไปแล้วนะไปหาวิธีก่อนนะว่าจะทำให้มันได้ เป็นไอติมผัดนะคะ
ยังไงเนาะโอ้
โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Kate and angie TV ด้วยนะคะบ๊ายบาย ฝากเพื่อนๆนะคะกดติดตามช่อง Kate and Angie TV นะคะกดได้ตรงนี้เลย แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Kate and Angie TV นะคะ